แนะนำบทอ,อัลมุดดซิรอัลมุดดซิรเป็นบทมักียามีห้าสิบหกองการเรื่องราวของบทนี้เช่นเดียวกับบทก่อนๆนนี้คือบทอัลมุดซำมิลโดยกล่าวถึงมุมหนึ่งของการดำรงชีวิตและบุคลิกของท่านรอซูลสลลลอะลรยวะสลัมด้วยเหตุนี้จึงถูกขนานนามว่าอัลมุดดซิรบทได้เริ่มด้วยการใช้ท่านรอซูล ลุกขึ้นมาทำหน้าที่เผยแผ่เชิญชวนด้วยความขยันขันแข็งกล่าวตักเตือนพวกปฏิเสธและอดทนต่อการทำร้ายของเหล่าคนชั่วจนกว่าอัลลอฮ์จะทรงตัดสินระหว่างท่านกับพวกเขาต่อมาบทได้กล่าวตักเตือนและเตือนสำทับบรรดาคนชั่วเหล่านั้นให้รำลึกถึงวันอันยากลำบากยิ่งสำหรับพวกเขาที่จะต้องประสบบทนี้ได้กล่าวถึงเรื่องราวของผู้ชั่วช้า คืออัลวาลิดอิบนุลมุกีรอซึ่งได้ฟังอัลกุรอานและทรงรู้ว่าเป็นคำกล่าวของอัลลอฮ์แต่เนื่องจากการเป็นหัวหน้าและยังคงมีความรักและห่วงใย,ยต่อตำแหน่งเขาจึงอ้างว่าอัลกุรอานเป็นมายากลและว่ามูฮัมหมัดเป็นนักเล่นกลวันนี้ได้กล่าวถึงไฟนรกซึ่งอัลลอฮ์ได้สัญญาไว้กับพวกปฏิเสธได้กล่าวถึงประตูนรกและยามเฝ้าประตูนรก ซึ่งพวกเขาได้รับมอบหมายลงโทษแก่ชาวนรกตลอดจนจำนวนของยามเฝ้าประตูนรกและเคล็ดลับในการกำหนดจำนวนของพวกเขาเช่นนั้นบทนี้ได้สาบานด้วยดวงจันทร์และแสงนวลของมันและด้วยยามเชา้าเมื่อมันทอแสงว่านรกนั้นเป็นหนึ่งในความหายะอันใหญ่หลวงต่อมาในบทได้กล่าวถึงการสนทนาที่เกิดขึ้นระหว่างบรรดามุกมินผู้ศรัทธาและพวกคนชั่ว ในสาเหตุที่พวกเขาเข้าสู่นรกบทนี้ได้จบลงด้วยการชี้แจงถึงสาเหตุที่พวกมุสลินไม่ยอมศรัทธาโดยพระนามของล l อ a ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอโอ้ผู้ห่มกายอยู่นั้นมอจงลุกขึ้น และประกาศตักเตือนและแด่พระผู้พิบาลของเจ้าจงให้ความเครียร์ไครและเสื้อผ้าของเจ้าจงทำให้สะอาดเสียและสิ่งสกปรกก็จงหลบหลีกให้ห่างเสียและอย่าทำคุณเพื่อหวังการตอบแทนอันมากมายและเพื่อพระผู้พิบาลของเจ้าเท่านั้น จ,จงอดทนเมื่อเสียงเป่าถูกเป่าขึ้นดดอีนั่นคือวันนั้นเป็นวันแห่งความยากลำบากแกบ่บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาซึ่งไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายจงปล่อยข้าไว้กับผู้ที่ข้า ได้สร้างเขาไว้แต่ลำพังเถิดและข้าได้ทำให้เขามีทรัพย์สมบัติอย่างเหลือลน้นและลูกหลานที่พรั่งพร้อมวม ه ه ت ت และข้าได้ทำให้เขาสุขสบายอย่างราบรืตอตวันอ แล้วเขายังโลภที่จะให้ข้าเพิ่มพูนแก่เขาอีกกัอน,นเปล่าเลยเพราะว่าเขาเป็นผู้ด,ดื้อรั้นต่อสัญญาณต่างๆของเรา,า,าในไม่ช้าข้าจะเพิ่มความยากลำบากให้แก่เขาแท้จริงเขาได้ไข้ครวญและคาดคะเนฤฤฤฤดังนั้น เขาต้องได้รับความหายนะและเขาจะคาดคะแนนได้อย่างไรมแล้วเขาต้องได้รับความหหยนะเขาจะคาดคะแนนได้อย่างไรมมแล้วเขาได้ติกตองแล้วเขาทําหน้าบูดบึ้งและทําหน้านิ้วคิ้วขมวด แล้วเขาก็ผินหลังออกไปและยิงพยองแล้วเขาได้กล่าวว่านี่ไม่ใช่อะไรอื่นนอกจากเป็นมายาคนที่สืบทอดกันมานี่ไม่ใช่อะไรอื่นนอกจากเป็นคำพูดของผู้ทุชนธรรมดา ในไม่ช้าข้าจะโยนเขาเข้าสู่กองไฟที่เผาไหม้ ا أ และอนใดเล่าทำให้เจ้ารู้ได้ว่าสิ่งที่เผาไหม้นั้นคืออะไรมันจะไม่เหลืออะไรเลยและมันจะไม่ปล่อยผู้ใดให้คงเหลือไว้วมันจะเผาไหม้ผิวหนังจนไหม้เกรียม وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين اوتوا الكتاب ويزداد الذين امنوا ايمانا ولا يرتاب الذين اوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا اراد الله بهذا مثلا َذَالِكَ اللَّهُ يُضِلُّ يَشَاءُ مَنْ, من جُنُودَ رَبِّكَ และเราไม่ได้แต่งตั้งผู้ใดเป็นยามเฝ้าประตูนรกนอกจากมาลีกาเท่านั้นและเราไม่ได้กำหนดจำนวนของพวกเขาไว้ เว้นแต่เพื่อเป็นการทดสอบแก่บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาเพื่อบรรดาชาวคัมภีร์จะได้เชื่อมั่นและบรรดาผู้ศรัทธาจะได้เพิ่มพูนการศรัทธาและบรรดาชาวคัมภีรวมทั้งบรรดาผู้ศรัทธาจะไม่ต้องสงสัยและเพื่อบรรดาผู้ในหัวใจของพวกเขามีโรครวมทั้งบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาจะกล่าวว่าอาลัลลอฮ์ทรงประสงค์อะไรด้วยอุปมานี้ เช่นนั้นแหละพระองค์จะทรงทำให้ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์หลงทางและจะทรงให้ทางนำแก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์และไม่มีผู้ใดรู้จำนวนไพร่พลของพระผู้อภิบาลของเจ้านอกจากพระองค์และนี่ไม่ใช่อื่นใดนอกจากเป็นข้อตักเตือนแก่มนุษย์กล,ล่าวเ,เลยขอสาบานด้วยดวงจันทร์ขอสาบานด้วยกลางคืน เมมื่ออันคล้ยไปสสอขอสาบานด้วยยามเช้าเมื่อมันทอแสงอถ้าจริงนรกนั้นแน่นอนเป็นหนึ่งในความหายน,นะอันใหญ่หลวงลลลเพื่อเป็นการเตือนสำทับแก่มนุษย์ิคอดเ สำหรับผู้ที่ประสงค์ในหมู re ่พวกเจ้าจะรุดหน้าไปสู่ความดีหรือจะรังท้ายเพื่อกระทำความชั่วแต่ละชีวิตย่อมถูกคำประกันด้วยสิ่งที่มันขนขวายไว้ยกเว้นบรรดาผู้อยู่เบื้องขวา อยู่ในสวนสวรรค์อันหลากหลายพวกเขาจะไต่ถามซึ่งกันและกัน,น,นเกี่ยวกับพวกที่กระทำความผิดะอะไรที่นำพวกเจ้าเข้าสู่กองไฟที่เผาไหม้มมพวกเขากล่าวว่าเราไม่ได้อยู่ในหมู่ผู้ทำละหมาด เราไม่ได้ให้อาหารกับบรรดาผู้ขัดส่วนและพวกเราเคยมั่วสุมอยู่กับพวกที่มั่วสุมดีและเราเคยปฏิเสธวันแห่งการตอบแทน จนกระทั Freiheit, tests, okay, ่งความตายได้มาอย่างเราชิดังน pues, okay, de ั <S <S clause, ้นการช่วยเหลือของบรรดาผู้ช่วยเหลือจะไม่เกิดประโยชน์อันใดแก่พวกเขาดามรงนั้นเกิดอะไรขึ้นแก่พวกเขาโดยที่พวกเขาผิหลังออกห่างจากข้อเตือนสติออา ประหนึ่งว่าพวกเขาเป็นลาเปรียวที่ตื่นตะน,นกะนีจากเสือสิงห์แมมถ้จริงทุกคนในหมู่พวกเขาต้องการที่จะมีแผ่นบันทึกยื่นมาให้เขาไม่เลยยิ่งไปกว่านั้น พวกเขายังไม่เกรงกลัววันประโลกอีกด้วยัลอนกรไม่เลยแท้จริงนั่นคือข้อเตือนสติฉะนั้นผู้ใดประสงค์เขาก็จะรำลึกได้ฉะนั้นผู้ใดประสงค์เขาก็จะรำลึกได้ และพวกเขาจะไม่รำลึกได้เว้นแต่อัลลอฮ์ทรงประสงค์พระองค์เท่านั้นคือพระเจ้าแห่งการยำเกรงและพระเจ้าแห่งการให้อภัย